มูฮัมหมัด อาลี นักชกรุ่นเฮฟวีเวทชาวอเมริกัน ฉายา The Greatest The Black Superman หรือที่คนไทยมักจะเรียกกันว่าสิงห์จอมโว ตำนานนักชกที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของโลก ตลอดการเต้นรำบนผืนผ้าใบนั้นเขาได้ฝากผลงานไว้ประดับวงการมวยสากลอย่างมากมาย แต่ใครจะเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของนักมวยที่คนทั้งโลกรู้จักนี้ จะมาจากจักรยานสีแดงแสนธรรมดาคันหนึ่ง ย้อนกลับไปในบ่ายวันหนึ่งของเดือนตุลาคม ปี 1954 ณ ดินแดนลุงแซม เมืองลุยส์วิลล์ และเคนตักกี้ เคลเซส มาเซลัส เคลย์ จูเนียร์ ก่อนเปลี่ยนมาเป็นมูฮัมหมัด อาลีในภายหลังในวัย 12 ปี ขี่จักรยานสีแดงที่พ่อของเขามอบให้ในวันคริสต์มาสไปที่หอประชุมโคลัมเบีย ภายหลังจากเขาออกมาก็พบว่าจักรยานที่จอดไว้นั้นได้อันตรธานหายไป อาลีน้อยรู้สึกเสียใจไปอย่างมาก และพยายามหาวิธีที่นำจักรยานของเขาคืน โดยคนที่อยู่แถวนั้นก็แนะนำให้อาลีไปพบกับตำรวจที่อยู่ชั้นใต้ดิน เขาจึงรีบวิ่งลงไปที่ชั้นใต้ดิน และพบว่าตรงนั้นเป็นยิมชกมวย ที่ยิมนั้นเขาได้พบกับนายตำรวจที่มีชื่อว่าโจ เอลสบี มาติน ที่นอกจากจะเป็นตำรวจแล้ว เขายังเป็นเจ้าของยิม และเทรนเนอร์นักมวยสมัครเล่นอีกด้วย อาลีที่เพิ่งถูกขโมยจักรยาน ประกอบกับบรรยากาศของยิมมวยที่อยู่เบื้องหน้า ได้พูดกับนายตำรวจโจออกไปว่า เขาจะเล่นงานโจรที่ขโมยจักรยานของเขาไปให้ได้ มาตินตอบกลับตามภาษาของคนที่มีเหตุผลว่า ก่อนที่นายจะสู้กับใคร นายก็ควรจะเรียนรู้ทักษะในการต่อสู้เสียก่อน ว่าแล้วมาตินก็ชักชวนให้อาลีมาชกมวยที่ยิมของเขา โดยที่โคลัมเบียยิมแห่งนี้ทำให้อาลีได้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้บนสังเวียน ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาลภายในเวลาเพียง 6 สัปดาห์ อาลีก็ขึ้นสังเวียน และเอาชนะคู่แข่งไปได้ นี่ถือเป็นชัยชนะครั้งแรกของนักมวยผู้เป็นตำนาน โดยมาตินเป็นเทรนเนอร์ให้อาลีเป็นระยะเวลากว่า 6 ปี ซึ่งในสมัยที่เขาเรียนอยู่ในระดับ high school เขาประสบความสำเร็จในฐานะของการเป็นนักมวยสมัครเล่นอย่างมาก ก่อนที่จะ turn pro เป็นนักมวยอาชีพ ภายหลังเขาสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่กรุงโรมในปี 1960 มาได้ บางครั้งวันแย่ๆในชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาลเหมือนดั่งมูฮัมหมัดอาลีก็เป็นได้